ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ GG009 คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผมก็ในแมปที่ชื่อว่า Doors นะครับผมเห็นว่า ไอแมป Doors มันมีอัปเดตใหม่นะครับผมก็เลยเข้ามาเล่นนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นแมป Doors ให้ดูนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ผมเห็นมันอัปเดตใหม่นะครับใน YouTube นะเพียบเลย นะครับ แต่ผมยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับ ก็ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมที่เห็นนั้นที่เห็นเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับผม การตั้งค่านะ ผมเห็นมันมีการเปลี่ยนแปลงนะผมมีการตั้งค่าเพิ่มเข้ามานะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม เดี๋ยวเล่นคนเดียวก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผมคนเดียวนะ โอเค เข้ามาแล้วครับผม อู้ เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวทำเหมือนเดิมนะครับผม หยิบกุญแจ ตรงนี้ก็จะมีเงินนะครับ ไป ไขกุญแจกันครับผม โอเค มืด ทำไมห้องมืด เดี๋ยวอ๋อ โหลดแมปยังไม่เสร็จ โอเค ตอนเข้ามาผมเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ก็ ที่ผมเห็นนะ มุมมองมันแคบขึ้นนะครับผม หรือเปล่า หรือผมคิดไปเอง มุมมองมันแคบขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนเราออกจากลิฟต์มันจะมีขึ้นคำว่าโรงแรมนะครับผม นะ ก็นั่นแหละเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เห็นว่ามีปีศาจตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม หลายตัวอยู่นะ ก็ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นเลยครับผม มา ก็ทำปกติครับผม ผมยัง ไม่ได้เข้ามาดูอัปเดตใหม่เลยนะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ฝนตกหนักครับผม และเสียงมันน่าจะดังมากด้วย เฮ้ย อะไรวะ นี่มันไฟแช็ก ประตูที่4เฮ้ย โหลดแมปช้า ไอ้เด้ ทำไมมี2ประตู ฮะ เฮ้ย อัปเดตใหม่ มีห้องแล้วก็ให้เราเปิดลิ้นชักด้วยครับ ไป ลงไป โอเค โอ้โห เฮ้ย แป๊บนึง ห้องใหม่ นี่มันห้องใหม่ เฮ้ย มีเตียงด้วย เฮ้ย โอ้ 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 <laughs> ตกใจ ตกใจ เอ๊ะ ตกใจหมดเลย อัปเดตห้องใหม่นะท่านผู้ชม มีเตียงด้วย เออ เมื่อกี้ตกใจหมดเลยครับ ดูของอยู่แมงมุมมันมาไอ้นั้นน่ะ เฮ้ย มีสองประตูอีกแล้วอะ ไปประตูนี้กัน เมื่อกี้เจอแมงมุมตกใจหมด <laughs> ห้องที่ 10 เฮ้ย รูปใหม่เหรอ ชื่อของภาพวาด โอ้ ที่ผมอ่านอังกฤษไม่ออกแล้วเนี่ย ไปกันนะครับ ห้องที่ 12 โอ้ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปนะ ปกติ ไอ้น่ะ มันจะอยู่ในลิ้นชักใช่ไหม แต่ไอ้นี่มันออกมาเลย เห็นไหมครับ โผล่ให้เห็นอย่างนี้เลย และเงินจะ drop ตามโต๊ะอันนี้นะครับผม อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้ ก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย ไฟกระพริบ เอาละ ออกไปจากทางซะ ฉันกำลังเดินอยู่ คุณรอดจาก ชื่ออะไรนะ ลัส สำเร็จ เอ้า เดี๋ยว ห้องนี้เหรอ โอเค อ้าว กุญแจล็อกอีก เฮ้ย ยา ผมเจอยา เฮ้ย อันนี้มัน ยาอีกแล้ว มีกุญแจ มืดมากท่านผู้ชม ผมไปเลยดีกว่า โอเค ไปกันเลยครับผม เฮ้ย เนี่ย สัตว์ประหลาดตัวใหม่ มันชื่อตัวอะไรวะ ไอตัวใหม่อะเนี่ย อันนี้ห้องเดิมครับ ตรงนี้จะมีของ drop 20 21 เฮ้ย ทางเดินยาวแบบนี้มันคงยังไม่เจอสัตว์ประหลาดหรอกมั้ง และแมปผมเป็นอะไรเนี่ย โหลดไม่เสร็จ ไป อันนี้ก็ puzzle โอเค ไปเลยครับ ห้องที่ 28 สมมติตอนนี้ยังไม่เจอตัวอะไรที่รับมือยากนะครับผม ไฟกระพริบมาแล้ว ประตู ที่ผ่านไปแล้วก็ ไฟแช็กเฮ้ยไฟแช็กผมใกล้จะหมดแล้วนี่ ตายละ ทางนี้ใช่ไหมเออทางนี้ ไฟแช็กผมใกล้หมดแล้วอ่ะ ผมน่าจะใช้เปลืองไปนะผู้ชม ห้องมืดมารัวๆเลย เจอซิกเลย แค่ห้อง28เองนะ ไฟแช็กผมจะหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย ห้องใหม่ อุ้ยห้องใหม่นะท่านผู้ชม สวิตช์อยู่นี่ เฮ้ยสวยดีนะสวยดี เฮ้ยทางเหรอ นี่มืดอ่ะผมไม่ไปดีกว่า ตอนนี้ไฟแช็กผมรู้สึกว่าจะเหลือน้อยมากนะครับผม ผมไม่กล้าเสี่ยงที่จะเดินเข้าไป ไปต่อครับ โอ้โห ห้องมืด มันมาถูกจังหวะพอดีเลยเนี่ย ผมไฟแช็กหมดแล้ว มาซีด เฮ้ย แอนิเมชันเปลี่ยนใหม่ มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนะ กินยาดิ เดี๋ยวนะ เอ้ย เฮ้ย โอ้ โอเคนะผู้ชม คุณวิ่งได้นะแต่คุณนะ เฮ้ยนี่ไง ไป ห้องที่20เดี๋ยวห้องที่37ไขกุญแจ ไป ห้องที่38เฮ้ย What ทำไมมี2ประตูอ่ะ 38 อันนี้ห้องอะไร 39 แป๊บนึงนะ ผมอยู่ห้องที่เท่าไหร่เมื่อกี้ What? เฮ้ย มันไม่มีประตู มันลบออกไปได้ไง มันไม่มี ตายแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเพิ่งผ่านห้อง 38 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องไป 39 ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใช่ไหม 39 ใช่ไหม ถ้าไปผิดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคถูก เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยว เก็บตังค์ ไอ้ ไม่ใช่ ห้องที่ 40 เอาอีกแล้ว 41 ใช่ไหม เอาปิด มาถึงมีเสียงกระจกแตกก่อนเลย เอา เฮ้ย เฮ้ย เกม อุ้ย เอาตายแล้วมืดอีก โอ้โห แหลก โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค 43 รู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่มีพวกไฟแช็กไฟฉายอะไรเลย What? โอ้โห ตกใจหมด แจ็คนี่ นี่นายคือไมเคิลแจ็คสันเหรอ โห นี่นายอยู่ในรูปภาพ เดินไปต่อ 44 โอ้โห วนกลับก่อนเลย เจอห้องมืดนี่ผมวนกลับก่อนเลย ตายแล้ว ห้องมืดอ่ะ อ๋อ ตายแล้ว มาผิดทาง เฮ้ย ห้องมืดอีกแล้วเหรอ เออ เจอห้องสว่างสักทีครับ เฮ้ย ไฟแช็กเจอแล้ว ทำไมผมไม่เจอไฟฉายอะเนี่ย ไม่มีกุญแจ ตรงนี้ก็ไม่มี แต่ตรงนี้มี โอเค ห้องที่ 47 เฮ้ย เดี๋ยวนะเสียงนี้ แอมบูธเหรอ มาแล้วมาแล้ว มันจะวนกลับอีกมาอีกไหมเนี่ย มาอุ้ย มันวนกลับมา มาแล้ว มาแล้ว มาไหม เด้งกลับไปกลับมาอีกเป็นครั้งที่สองคุณรอดจากเอ็มบูสว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ฉันเห็นนายนะจะเอ๋หลบการโจมตีของอะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเสียงโคตรดังเลย เฮ้ย เสียงโคตรดัง ดังมาก แป๊บนึง โอเคตอนนี้ลด โอเคตอนนี้ลดเสียงลงแล้วนะครับผม ตรงนี้อัปเดตใหม่นะ อัปเดตใหม่ดีมากครับผม เนี่ยห้องนี้อัปเดตใหม่ป่ะ จะเอ๋ เฮ้ยอันเดิน เกินไป นี่นายไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันแล้วเหรอ ต้องหาหนังสือ ดูดิต้องการอะไรบ้าง สี่เหลี่ยมกับตัว X นะครับผมแล้วก็ รูปดาว สามเหลี่ยมวงกลม จะมา ก็ไปดิโอ้ว้าว รู้สึกว่ามันจะมายืนสายเอวอยู่หน้าตู้ผม ตอนนี้มันยืนสายเอวหน้าตู้ผมครับ หัวใจเต้นแรงพอเจอเธอสายเอว
หลายหลายนาทีผ่านไป
อะไรนะ27 2797เหรอ2 7เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 9เฮ้ย7สิ เสียงมัน ผมรอให้ฟิงเกอร์มันไปก่อน เปิด บ๊ายบาย โอ้ยแหลกแหลก ชื่อยังส่งเสียงดังเชียวนะ คุณหลบหนีออกจากห้องสมุดในโรงแรม ว้าว น่ากลัวจังเลย ไปห้องต่อไปครับ มันคืออะไรเนาะ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนะ เดี๋ยว ผมปิดเพลงยังไงเนี่ย ปิดเพลงไม่ได้ด้วยเสียงดัง แป๊บนะ ลดเสียงลงก็ได้ครับ ร้านค้าเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อยู่ โอเค ผมอ่านไม่ออก แล้วนี่อะไรเนี่ย กดค้าง ไม่มีการตอบสนองเหรอ ทำไมอ่ะ เฮ้ยเพื่อน นี่แกเป็นใครนะ แล้วแกล่ะ ฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น เฮ้ย <gasps> ไม้กางเขน หัวกะโหลก อะไรวะเนี่ย เอาไป ผมซื้ออันนี้กัน นี่ นี่มันคือไม้กางเขนเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนให้ทิปเหรอ โอ้โห ผมโชว์ความเป็นมิสเตอร์บีทนะครับผม เต็มเลย ผมใส่ไปเต็มมาก ตอนนี้เหลือตั้ง5 บาท เป็นไงล่ะ โชว์ความเป็นมิสเตอร์บีทเงินหมดเลยไปครับ ผมซื้อแค่ไม้กางเขนนะ โห ห้องมืด เอ้ย เทียนเหรอ มันคือเทียน อ๋อ ซิก มา ถือไม้กางเขนไว้เลย แล้วไม้กางเขนในตัวนี้มันใช้ยังไงเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไง มาแล้ว ไปเลย เฮ้ยไป กางเขน ทางไหนตรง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  ไปแล้ว โอ้ยเอียงเอียงเอียงโอ้โหโอ้โหเอียงเอียงเป็นไมเคิลแจ็คสันเลย ไปสวย เฮ้ยฮะ เอาอีกแล้ว ผมอยู่ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย76โอเคไป <laughs> อะไรครับเนี่ย78 79เฮ้ย ที่ผมมาถึงนี่ผมจะขาดเลย เข้าประตูสิวะ แล้วผมใช้ไอ้นี่กับเอ็มบูทได้ไหมไม้กางเขนอะ แต่ว่าตาย เป่าสิ่งชั่วร้ายกับไล่ปีศาจ โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืดเลย เอาห้องมืดมาอีกโอ้โห อุ้ยตกใจหมดโอ้โห <laughs> ผมขว้างโทรศัพท์ทิ้งเลย <laughs> โอ้ยอุ้ยตกใจหมดอะไรเนี่ย ตัวนี้คือตัว ใหม่เหรอ โอ้โหเมื่อกี้ขว้างโทรศัพท์ทิ้งเลย <laughs> ตกใจหมด <laughs> โอ้ยไปกันเถอะ อ๋อห้องมันอยู่นี่อ๋อคือนี่คือสัตว์ประหลาดตัวใหม่ใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้เหรอ โอเค เมื่อกี้ ผมได้ achievement ใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ดูไงว่าเป็นตัวอะไร ไป ดูก่อนเลย โอ้โหลบโอ้โห โอ้โห ตายเลยเฮ้ยเสียง โอเคปลอดภัย <laughs> คือผมแต่ละบานคือผมต้อง ค่อยๆย่องเข้าไปใช่ไหม87 88 89อุ้ย อุ้ย มาถึงตรงนี้แล้ว ไป 90โอ้โห ห้องมืด ขอบคุณครับ โอ้โห เจอห้องมืดเลยครับ เจอห้องมืดมากเลยครับ เฮ้ย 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 What? เอ้ย ผมตายเพราะ ลัส ว้าวผมตายเพราะลัส โอ้ภาษาอังกฤษด้วย What? เมื่อกี้คืออะไร ผมอยู่ในห้องมืด แล้วมันโผล่มาได้ไง แล้วคือ มัน <laughs> ห้องมืดมันมาทำไม โอ้โห อยู่ดีๆก็มา มันก็มาเลยท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมรอดมาถึงประตูที่ 92 นะอุ้ยก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย เยอะมากนะ โอเค ได้เงินมา 85 ครับ อุ้ย ตายเพราะลัส หนุกมากท่านผู้ชมอัปเดตใหม่ สนุกมากครับท่านผู้ชม สนุกนะ แบบ ผมอยู่ในห้องมืดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมรัดมันยังมาได้อะ เฮ้ย แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย หัวโตเชียว โอเค ก็ สำหรับวันนี้ ผมต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคนะ สนุกมากครับ อัปเดตใหม่ โอ้ ผมเกือบจะไปถึงประตูที่100แล้ว ถ้าไม่เป็นเพราะไอ้เจ้ารัสนะครับ ผมเมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่ว่าเห็นอะไรดำๆไกลๆ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหมเนี่ย ผมมองไปแล้วแบบ เห็นอะไรว่าควันดำๆ ตอนนั้นผมก็ถอยหลังอยู่ด้วย ผมก็เป็นไมเคิลแจ็คสันนะถอยหลังอยู่ นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ผมได้ใช้ไม้กางเขนด้วย กับแอมบูชนะครับผม แสดงว่าเราก็ต้องใช้ไม้กางเขนกับรัดได้ใช่ไหม ขอโทษครับลืมปิดเสียงเพลง ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผม ผมยินดีตอบให้เสมอนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับผม รอเล่นครับ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย